โอ้นายงอำเภอเด่นรู้คู่เมืองตรัง
น้ำตกกระช่องเลื่องชื่อ นามระบือผ้าทอนาหมื่นศรี ของดีข้าวหลาม ตามตำนานถ้ำเขาช้างหาย หลากหลายประเพณี วิถีนาโยง ศูนย์กลางแห่งการเรียนรู้สำหรับประชาชนในพื้นที่ที่มุ่งเน้นการยกระดับคุณภาพการศึกษา และพัฒนาทักษะตลอดชีวิตให้แก่เด็ก เยาวชน และประชาชนทุกช่วงวัย ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอนาโยง ตั้งอยู่เลขที่ หกสิบ หมู่ที่ ห้า ตำบลนาโยงเหนือ อำเภอนาโยง จังหวัดตรัง สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดตรัง เป็นสถานศึกษาที่ดำเนินการจัดการเรียนรู้ ตามพระราชบัญญัติส่งเสริมการเรียนรู้ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่อำเภอนาโยง ภายใต้การบริหารงานของนางสาวจุฑามาศแก้วมี ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอนาโยง โดยมีคณะครูและบุคลากรปฏิบัติงานจำนวน สิบสอง คนดังนี้ นางสาวพรชื่นณพัทลุง ตำแหน่งบรรณารักษ์ชำนาญการพิเศษ นางสาวอุสาวันแรก ตำแหน่งครู นางสาวอ้อยใจเมืองพูน ตำแหน่งครูศูนย์การเรียนรู้ นางสาวลภัสรดาไกลสุด ตำแหน่งนักจัดการงานทั่วไป นางสาวเกษรานาศรี ครูผู้สอนคนพิการ นายสุทธิพงษ์สมฝ้าย ครูผู้สอนคนพิการ และมีครูศูนย์การเรียนรู้ที่ดูแลรับผิดชอบในพื้นที่ ประกอบด้วย ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลนาโยงเหนือ ครูสัตบุตรจรทอง ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลนาข้าวเสีย ครูคนึงนิดหนูนุ่ม ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลช่อง ครูจุฬาลักษณ์จุมี ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลโคกสะบ้า ครูโชติมาเกตดำ ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลละมอ ครูยอดขวัญกลิ่นเพชร ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลนาหมื่นศรี ครูสุวัฒน์เพชรขาว และห้องสมุดประชาชนอำเภอนาโยง บรรณารักษ์ห้องสมุดคือ นางสาวพรชื่นณพัทลุง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอนาโยง มีหน้าที่จัด ส่งเสริม และสนับสนุนการเรียนรู้ ได้แก่ การเรียนรู้ตลอดชีวิต การเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง และการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ ดังนี้ การเรียนรู้ตลอดชีวิต เป็นการจัดการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับยุคสมัย และสถานการณ์ในปัจจุบัน กระตุ้น ชี้แนะ หรืออำนวยความสะดวกให้บุคคลได้เรียนรู้ด้วยตนเอง ในเรื่องที่สนใจ ตามความต้องการ โอกาส ความพร้อม และศักยภาพในการเรียนรู้ของแต่ละบุคคล เพิ่มพูนความรู้ให้กว้างขวาง รู้เท่าทันพัฒนาการของโลก อย่างต่อเนื่องตลอดชีวิต ได้แก่ ห้องสมุดประชาชน เช่น การจัดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ กิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่รถโมบาย กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน กิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด กิจกรรมบ้านหนังสือชุมชน เป็นห้องสมุดประชาชนของชุมชน มีวัตถุประสงค์ เพื่อเป็นการกระตุ้นและส่งเสริมนิสัยรักการอ่านให้กับประชาชนในพื้นที่ และสร้างโอกาสให้ประชาชนสามารถเข้าถึงแหล่งเรียนรู้ได้ง่าย การเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง เป็นการจัดการเรียนรู้เพื่อให้บุคคลมีทักษะการเรียนรู้ ทักษะอาชีพ และทักษะชีวิต สามารถยกระดับความสามารถ และพัฒนาคุณภาพชีวิตของตนเอง ครอบครัว ชุมชน สังคม ที่สอดคล้อง และเท่าทันพัฒนาการของโลก ให้บุคคลทุกช่วงวัย ทุกอาชีพ ใฝ่เรียนรู้หรือฝึกฝนในเรื่องที่ตนถนัดหรือสนใจ เพื่อพัฒนาศักยภาพ ทักษะและความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน ประกอบไปด้วยกิจกรรมการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต และการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ เป็นการจัดการเรียนรู้ให้แก่ผู้ซึ่งอยู่ในวัยเรียน แต่ไม่ได้รับการศึกษาในสถานศึกษา หรือผู้ซึ่งพ้นวัยที่จะศึกษาในสถานศึกษา หรือไม่มีหน่วยงานอื่นใดไปดำเนินการ เพื่อให้ได้รับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตลอดจนส่งเสริมสนับสนุน เพื่อให้ได้รับการศึกษาสูงกว่าระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตามศักยภาพของผู้เรียน ซึ่งสถานศึกษาจัดการเรียนรู้ระดับการศึกษาแบ่งออกเป็น สาม ระดับคือ ระดับประถมศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย โดยแต่ละระดับใช้เวลาเรียน สี่ ภาคเรียน ยกเว้นกรณีที่มีการเทียบโอน ทั้งนี้ต้องลงทะเบียนเรียนในสถานศึกษาอย่างน้อยหนึ่งภาคเรียน และมีวิธีการจัดการเรียนรู้หลายรูปแบบเช่น การเรียนรู้แบบพบกลุ่ม การเรียนรู้ด้วยตนเอง เป็นต้น พร้อมทั้งจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน เพื่อมุ่งให้ผู้เรียนได้พัฒนาตนเองตามศักยภาพ พัฒนาอย่างรอบด้าน เพื่อความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ ทั้งร่างกาย สติปัญญา อารมณ์ และสังคม เสริมสร้างให้เป็นผู้มีศีลธรรม จริยธรรม มีระเบียบวินัย ปลูกฝังและสร้างจิตสำนึกของการทำประโยชน์เพื่อสังคม สามารถจัดการตนเองได้ และอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข เช่น โครงการส่งเสริมคุณธรรมนำความรู้ห่างไกลยาเสพติด โครงการปลูกจิตสำนึกและเสริมสร้างความรู้ประวัติศาสตร์ชาติไทยสำหรับนักศึกษา โครงการพัฒนาบุคลากรและนักศึกษาสกร ด้วยกระบวนการกีฬาต้านยาเสพติด เป็นต้น พร้อมทั้งศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอนาโยง ได้ดำเนินการนำนวัตกรรมและเทคโนโลยีดิจิทัล มาใช้ในการขับเคลื่อน และอำนวยความสะดวกให้แก่ครูผู้สอน และผู้เรียน โดยมีนวัตกรรมดังนี้ ระบบห้องเรียนเสมือนจริง ที แอล เอส นายง Learning ระบบคลังข้อสอบออนไลน์สำหรับผู้เรียนที่ต้องการฝึกการทำข้อสอบ และทบทวนเนื้อหาจากบทเรียนที่ได้เรียนรู้ ระบบการแนะแนวและการช่วยเหลือผู้เรียน โดยการเยี่ยมบ้านผู้เรียน นายงแคร์ การเทียบระดับการศึกษา เป็นการเทียบเคียงหรือเทียบโอนผลการเรียน ทักษะ ความรู้ ประสบการณ์ สมรรถนะ เพื่อประโยชน์ในการเรียนรู้ เป็นการประเมินแบบองค์รวม ซึ่งมุ่งเน้นความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ทั้งร่างกาย จิตใจ สติปัญญา องค์ความรู้และคุณธรรม สถานศึกษาจัดการเรียนรู้ทั้งสามระดับ ได้แก่ ระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมพัฒนา กิจกรรมของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอนาโยงต่อไป ขอบคุณค่ะ